ว่าฉันจะรัก เธอมากเท่าใด ฉันตอบไม่ได้ ว่าฉันจะรัก ชั่วกาลนิรันดร์ เพราะชีวิตฉัน คงไม่ยืนยาว ไป ถึงป่านนั้น รู้แต่เพียงฉัน หมดสิ้นรักเธอ เมื่อฉันหมดลม
กินมากเปรี้ยวมากนะ
อร่อยดิ หวานกรอบ
ขอสักชิ้นสับปะรด ขอบคุณขอบคุณ
อย่า เพียงถามว่าฉันจะรัก เธอนานเท่าใด ฉันตอบไม่ได้ ว่าฉันจะรัก ชั่วกาลนิรันดร์ เพราะชีวิตฉัน คงไม่ยืนยาว ไป ถึงป่านนั้
ได้แค่สองเหรอ
น รู้แต่เพียงฉัน
พอที่สั่งมามันเลี้ยงสามลัง
หมดสิ้นรักเธอ
กินไปหมดไปสองลังแล้ว
เมื่อฉันหมดลม
คิดว่าคิดว่าสามลังน่าจะหมดแล้วคนขนาดนี้นะ แม่ว่าไอ้ไอ้เงาะเอาให้สองกิโล
มีกล้องแล้วไม่ต้องเอา ถ่ายตัวเองได้
เธอคงจำได้ คืนหนึ่งนั้น คืนที่ความรักเชื่อมดวงใจเรา จนดวงเดียวกัน เธอบอกกับฉันสุดใจ คำว่าเรารักกันไม่นาน
มาเน
รักนิรันดร์ตราบหายใจสุดท้า
มองสบตาหน่อยดิ กินคนเดียวอ่ะ
ย คืนนั้นก็ฉัน เธอเคยมี พัดพิงใจกลาง อย่างมีความหมายตื่นมา แต่ของเธอจร มอง สบตา มองแล้วสบาย ใจฉัน เธอสวยยิ่งเพราะเป็นคนแรกของกันและกัน คืนนั้นฝัน คู่เธอ ผ่านไปเนิ่นนานคล้ายว่ายัง
จะเรียกมาด้วยเหรอ
ผ่านไปเนิ่นนานคล้ายว่ายังอยู่
ไม่งงว่า คนจะจำเราไม่ได้แต่จำประมาณนี้
นอนเลือนภาพถ่ายใจ รักเสมอ พอเธอจากไปเหมือนดังดวงใจ ลอยไปตามเธอ บอกเธออย่าลื
ลินลินเข้าไปเอาลินเข้าไป
มคืน
ลินต่อไปเอาลินต่อไป
อ่า ขอไปนะครับ เป็น พิธีกร รับเชิญ นิดหน่อยขออนุญาตอย่างนี้นะครับ อ่าเนื่องจากว่า กีฬามาจากพอสมควรนะครับขอเข้าเข้าในส่วน งานนี้สักนิดหนึ่ง ขณะนี้ขอกราบเรียนเชิญ อาจารย์ชำนาญ รุ่น พละพละรุ่นสี่ของปีนี้นะครับมากล่าวอะไรสักเล็กน้อยกับพวกเรานะครับเรียนเชิญอาจารย์ไทยร้อยจันทร์ครับ เชิญครับ
ขอบคุณมากครับอาจารย์ครับ ขอกราบ ก่อนอื่นต้องขอคารวะ กราบท่านอาจารย์สมเกียรติสอนเถิดนะครับท่านอาจารย์ อ้อยอาจารย์สุญญา และเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เป็นวันใน วันที่สอง นะครับเป็นพิธีการนิดหน่อยขออนุญาต
นั่งข้างหน้าครับ
อ่า
ขออนุญาตเก้าอี้สองตัว
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
อาครูลงไปนั่งล่าง
อ่าเชิญเลย
ขออนุญาตเก้าอี้สองตัว
เชิญครับเชิญครับเชิญท่านอาจารย์ทั้งสองท่านเลยครับเชิญครับ
ให้ครูสองคนนั่ง ที่เหลือทุกท่านเรียนเชิญเลยครับ นั่งกันแล้ว ใครนั่งได้นั่งนะครับใครนั่งได้นั่งกับพื้นเลยนะครับ ใครนั่งไม่ได้ถอยหลังมา
อ่าเชิญเลยครับ
เออนั่งได้นั่งไม่นั่งไม่ได้ถอยหลังมา
อ่า เชิญครับเชิญครับ พร้อมไหมพร้อม
แม่รู้เนี่ยความดีเป็นศักดิ์ศรีที่เราต้องการแล้วชัยโยแล้วชัยโยเอาใหม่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 นิยามคุณงามความดี เป็นศักดิ์ศรีที่โลกต้องการชัยโย ชัยโย ชัยโย
เออ
ขอขอบคุณเขยและสะใภ้